อากาศดีครับ ตามจริงอากาศดี2มื้อแล้ว เมื่อวานกับมื้อนี้ เมื่อวานก็อากาศดีฝนตกหมดมื้อ มื้อนี้ก็อากาศดีฝนตกริน ก็สิหมดมื้อคือเก่าหั้นล่ะ แดดบ่ออก อากาศแบบนี้ล่ะผมว่าดีที่สุดแล้ว เย็นสบายดีนะครับ มื้อนี้ซึ่งคุณแม่ผมก็บ่ได้เข้ามา ไปงานนั่นแหละ ไปงานขึ้นบ้านใหม่ เพิ่นบ่ให้นั่งกินนะครับ แต่เพิ่นก็จัดงาน ก็คือเพิ่นบ่ให้นั่งกิน ให้ห่อกลับมากินบ้าน ก็มีประมาณนี้ล่ะนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักกับ YouTube มาเนี่ย ตั้งแต่รู้จักกับแพลตฟอร์ม YouTube ตั้งแต่แรกๆเลย ตั้งแต่แรกๆจนมาถึงปัจจุบัน ณ มื้อนี้นะครับผมก็มีการสร้างช่องขึ้นมาเรื่อยๆ แต่การสร้างช่องขึ้นมาเรื่อยๆนั้นบ่มี ผลประสบผลความสำเร็จ เนื่องจากผมเป็นคนที่ เขาเรียกว่าหาแนวทางลอกเลียนแบบคนอื่นบ่แม่นในแบบตัวเจ้าของ ถ้าผมสร้างช่องตั้งแต่โดนๆพู้นตั้งแต่ใหม่ๆตั้งแต่ YouTube บ่ทันได้เข้าไทย ถ้ามาปัจจุบันนี้ Channel แต่ละ Channel ของผมหรือว่า Channel ที่ผมสร้างไว้นั่นน่ะยอด Subscribe อาจจะหลายแล้ว อาจจะหลายแล้ว เป็นเพราะว่าความที่ผมอยากสร้างช่องขึ้นมาซื่อๆแต่บ่รู้ว่าสิสร้างเพราะอิหยังสิสร้างเฮ็ดช่องเพราะอิหยังก็เลยสร้างลบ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  ทีมงานก็เลยท้อถอยไปสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็มีน้องคนหนึ่งล่ะที่แบบว่า ก็บ่รู้ว่าผมสิเอาจั่งใดกับผมดีอาจสิสับสนนะครับผมนะ ก็ปัจจุบันนี้ ผมมีทั้งหมดอยู่ประมาณจักช่องวะ1 2 3 4 4ช่องโคตรหลายเลย ช่องใหม่ เป็นช่องแรกเฮฮาบ้านเฮาเป็นช่อง เฮ็ดเทื่อหยังก็ได้เฮ็ดเทื่อหยังก็ได้ลงนะครับผมเฮ็ดเทื่อหยังก็ได้เละเตะตุ้มเป๊ะ มันรอจอกแจกช่องที่2คือช่องzenum ช่องนี้สิขอเป็นช่องคอนเทนต์เกี่ยวกับ STORY 6V แล้วกัน ถ่ายไปเรื่อยไอ้คลิปนี้ก็ลงใน STORY 6V คือกันนะครับผม วันอาทิตย์นี้ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยอันเนี้ย อาจจะยาวก็ซ่างแม่มันนะครับผมช่องที่2ช่องที่3เป็นช่องเกี่ยวกับเกมกูก็บ่รู้ว่ากูสิเฮ็ดไปฮอดตอนไหนมื้อใดแต่เฮ็ดไว้แม่งโลด แล้วช่องที่4 เป็นช่องที่มันอยู่ตั้งแต่โดนเติบละ โดนเติบละโดนคักละแต่บ่สร้างขึ้นมาจักเที่ย สร้างคือสร้างแค่อีเมลแต่บ่ได้สร้างช่อง ช่องเนี่ยลบไปหลายเที่ยแล้ว แต่ก็รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นช่อง cover เพลงโดยเฉพาะ cover เพลงโดยเฉพาะบ่มีเหี้ยหยังเลย นะครับผมได้เอาลงใน Facebook หรือว่าแฟนเพจแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผม ซึ่งผมอยากจะมาอธิบายแค่นี้นะครับผมซึ่ง ช่อง zenum เนี่ยสิเป็นช่องSTORY 6 V ถ่ายไปเรื่อยๆยาวๆเลยแล้วผมพูดแล้วว่า ผมสิเริ่มต้นเฮ็ดแบบไหน กับคอนเทนต์นี้ นะครับผม ก็ ยังบ่รู้ว่าสิมีหยังมาแทรกแซงบ่ใน zenum ก็คือมีหนุ่ม cover ที่แบบว่าเกี่ยวกับเพลงกับ zenum กับ zenum นะครับเป็น STORY 6 V ก็ปล่อยไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นเกมก็เฮ็ดไปเรื่อยปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วช่องเฮฮาบ้านเฮานี่ก็ปล่อยไปเรื่อย <laughs> มีแต่ปล่อยไปเรื่อยๆครับผมนั่นแหละครับอย่างที่บอกนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมอย่าฝ่าวสั่งผมอย่าฝ่าวโกรธผมอย่าฝ่าวเครียดให้ผมอย่าฝ่าวโวยให้ผมอย่าฝ่าวจ่มให้ผมอย่าฝ่าวหยังทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่ากูเฮ็ดผู้เดียว กูเฮ็ดผู้เดียวคนอื่นเขาก็มาเฮ็ดนำแต่เขาก็บ่ฮู้หรอกว่า กูเป็นจั่งใดกันแน่นะครับผมผมก็ยังบ่รู้คือกันว่า ตอนนี้กูเอาแบบไหนกันแน่กับช่องแต่ละ channel นะครับผม เอาเป็นว่า ติดตามกันไปเรื่อยเด้อจ้าเด้อนะครับผมอย่าทิ้งกันนะอย่าทิ้งกันนะ ถ้าชอบ สี่ channel นี้ ถ้าชอบสี่ channel นี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ อันนี้บ่ได้มาอธิบายแค่มาเว้าให้ฟังซื่อๆนะจ๊ะ ไปบ้านหมู่มาครับไปเอากีตาร์ครับผม อากาศดีครับฝนปรอยๆ มาอย่างเช้าครับ กูดีใจคัก โอ้ย 2:14 สุดยอด
กำลังจะออกเพื่อเดินทางเข้าสู่เชียงรายเพื่อไปเลือกห้องที่อยากนอนได้เลย ช่างเป็นการจบบทสนทนา
ยังฝนสิตกนี่นะถ้าตกก็ดีแต่ถ้าบ่ตกแล้วอากาศแบบนี้ก็ โอเคกันแต่ก็อยากให้ตกอยู่นะถ้าตกก็ดีกัน เป็นไงครับ EP นี้ ก็บ่รู้ว่ามันจะสั้นเกินไปหรือบ่นะ แต่ก็ลองเฮ็ดแนวแบบใหม่ลองเบิ่ง ก็อยู่ที่คนเบิ่งแล้วล่ะว่า มันโอเคบ่โอเคส่ำใด นะครับ แต่ในความคิดในความรู้สึกของผม รู้สึกว่า EP นี้มันสิแบบมันจะต้องมีหยัง เปลี่ยนแปลงใน EP ข้างหน้านะครับ ก็เริ่มรู้แล้วว่าต้องเฮ็ดแบบใดต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับผม สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ครับผม เวลา 2:43 นะครับ EP นี้รู้สึกว่าจะเป็น EP ที่ เปลี่ยนแปลง กำลังคิดอยู่ว่า สิเฮ็ดจั่งใดดีให้ STORY นะ สิเฮ็ดจั่งใดให้ STORY V6 เนี่ย น่ารับชมน่าเบิ่งโดยที่แบบว่าบ่น่าเบื่อ ใน6วัน กำลังคิดอยู่ บังเอิญไปเจอ channel หนึ่ง ก็เลยว่าคิดว่าอยากจะเฮ็ดเป็นคอนเทนต์แบบเขา ของเพิ่นน่ะเป็น channel แบบท่องเที่ยว แต่สไตล์ในการเฮ็ดเนี่ยผมมักที่สุดเลยนะครับผม ก็เลยคิดว่าผมอยากจะเฮ็ด สไตล์แบบนั้น แต่ในชีวิตประจำวันของผม บ่แม่นท่องเที่ยวนะครับผม ก็เลย อยากจะเฮ็ดแบบนั้นลองเบิ่งเป็นคอนเทนต์แบบนั้นไปเลยนะครับผม ก็บ่รู้ว่ามันจะโอเคมันสิใช้ได้บ่ ก็คืออยากให้ STORY V6 นี่น่าเบิ่งไปตลอดเลยแบบว่าไปจนจบคลิปอะ กำลังหาวิธีเฮ็ดอยู่ว่ามันสมควรที่จะเฮ็ดแบบใดดี นะครับ กำลังหาอยู่ ครับผม ก็ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม ก็ ผมก็บ่รู้หรอกว่าผู้ใดสิมัก คอนเทนต์อันนี้หรือเปล่าสิมักสไตล์แบบนี้หรือเปล่านะครับผม แต่ผมคิดว่าอันนี้มันคือ สิ่งที่ผมอยากเฮ็ดมากที่สุดแล้วนะครับผม คอนเทนต์ STORY V6 กับสไตล์ที่ผมเฮ็ดแบบนี้นะครับผม ผมคิดว่ามันโอเคที่สุดแล้วนะ สำหรับผมนะ สำหรับผมคิดว่ามันโอเคที่สุดแล้ว ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วอยากเพิ่มเติมอิหยังสามารถคอมเมนต์มาได้ครับ นะครับผม มันบ่มีอิหยัง perfect ไปมากกว่านี้แล้วในสิ่งที่ผมคิดว่าผมคิด และผมว่ามันโอเคที่สุด กับการที่ผมถ่ายแต่ละมื้อถ่ายแต่ละวัน ตั้งแต่วันอาทิตย์จนฮอดวันศุกร์นะครับผม ถ้าผมสิมาถ่าย พูดคุยจั่งซี้ถามว่าผมอยากถ่ายบ่ผมก็อยากถ่ายอยู่แต่ผมคิดว่า ผมก็บ่ได้มีชีวิตที่แบบว่า ไปอิหยังมากมายพอปานใดนะครับผม ก็คือส่วนมากก็อยู่แต่บ้าน ชีวิตสิส่วนมากสิอยู่แต่บ้านนะครับผม ก็บ่ค่อยได้ออกไปข้างนอกมันก็ออกไปบ่ได้ดอกเพราะว่า มันช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดนะครับผม มันก็ต้องได้อยู่แต่บ้านนะครับ ถ้าช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดเนี่ย หมดไปหรือว่าเบาลงเนี่ยผมอาจจะ มีแบบไปถ่ายอยู่ข้างนอก ในchannel นี้นะครับผมแต่ยังคงเป็น เขาเรียกว่าเป็นการถ่ายแบบนี้คือเก่าอยู่นะครับผม ก็โอเคครับ ถ้าผู้ใดมัก channel นี้หรือว่ามัก คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ไว้นำ นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับ มื้อนี้หรือว่า EP นี้ EP ที่2ก็ขอคำว่าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ EP